นี่ ตับหมูกับไก่อกไก่นะชุบไข่มาลุ้นกันเราจะได้ตัวไหม ซื้ออะไรวันนี้
มาซื้ออกไก่ครับ
ไปทำอะไร
ไปตกชะโดครับเหยื่อสด
จัดไป ลุยกันตกเหยื่อสดครั้งแรกนะ ใช่ไหมน้องเก่ง
ใช่ครับ
ตอกไข่เข้าไป นี่นะตอกไข่ ไข่กับตับหมูนะ ตับหมูนะ ผสมไข่ไก่นะน้องเก่งเนาะอ่าโอเคไม่แน่เราอาจจะได้เจอสัตว์ประหลาดนะครับ ไป จอดไหนดีเราจอดนู่นละ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูกันเราจะซื้ออะไร โอ้ว่าจะจอดตรง เออ เอาลืมเอาตังค์แป๊บนึง ลืมหยิบตังค์ <laughs> เออหยิบตังค์ อีเมล เมียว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  เอาละเอาละรถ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  ผมซื้ออะไรเก่ง ซื้ออะไรวันนี้
มาซื้ออกไก่ครับ
ไปทำอะไร
ไปตกชะโดครับเหยื่อสด
จัดไป ลุยกัน สวัสดีครับ นี่ไง เสียงที่เราตามมา
ชิ้นหนึ่ง
เอาลองไปชิ้นหนึ่งดู อย่างละครึ่งไหมล่ะ ตับไก่ชิ้นหนึ่งตับไก่ชิ้นหนึ่งไปลองวะล่ะ เอาไหม อย่างละชิ้นก็ได้
ไข่ก็อยู่บ้าน
อืมเอาไข่ไก่ก็ได้
ไม่เป็น
เอาไข่ไก่ก็ได้ โอเคครับเราก็ได้ เหยื่อเราไป ลุยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว
ขอต้องการแล้วครับ
ไปก่อน ซื้ออุปกรณ์ตกปลาครับทุกคน ได้ ของมาทำเหยื่อตกปลาแล้ว ชุบปึ๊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 บ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำคลิปตกปลาชะโดด้วยเหยื่อสดกันครับหนึ่งวัน เดี๋ยวนะนะรอดูได้เลยครับผม ว่าจะเป็นไงตกเหยื่อสดครั้งแรกนะ ใช่ไหมน้องเก่ง
ใช่ครับ
ตกเหยื่อสดกัน ไปเดี๋ยวเจอกันที่ร้านตกปลาครับผม ไปเลือกดูตัวเบ็ดนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปใช้ตกปลาชะโดนะครับผมไปไปดูกัน นะถึงร้านแล้ว ไปลูกหมู
ครับ
เราใช้ตัวไหนดี
อืม
แต่แบบสำเร็จรูปเหรอ
เฮ้ยอืม มันมีไง
ใช้ไม่เป็นเหรอ
แล้วก็มัดมัดตรงนี้ไง
เออรู้
อันนี้เหมือนมันเป็นอันนี้ ไม่
ร้อย เจอกัน เฮ้ย ตกอะไรนะวันนี้โด โดโซน นะครับทุกคน ไปจัดอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าหมายนะครับเจอกันที่หมายเลย ไป let's go โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงหมายกันแล้วนะครับทุกคน กำลังเข้าไปหมายข้างในนะครับ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดู เนี่ยนะหมาย หมายเป็นคลองครับผมคลองที่เคยมาตก ใน อี พี ที่แล้วนะวันนี้ เรามาตกชะโดกับน้องเก่งนะครับผม เราเตรียมเหยื่อเด็ดมามาด้วยที่เราไปซื้อที่ตลาดตอนต้นคลิปนะ ตอนนี้เรากำลังลงไปหมายข้างล่างนะครับผมนี่เดี๋ยวเราตรงมุมนี้เลย ปลาขึ้นจิบน้ำดีมากเลยมุมนี้ วันนี้เลยเตรียมเซตอุปกรณ์เหยื่อสดมา เราจะเล่นหน้าดินนะครับ โอเคเดี๋ยว ถึงแล้ว ถึงหมายของเราแล้วอ๊บอ่า อันนี้คืออะไรครับน้องเก่ง
นี่คือตับหมูนะครับ
ตับหมูนะ ตับหมูนะเราจะผสมกับอะไรเรา เราไปดูไอ้ ช่อง TikTok มานะครับผม เจอ influ influ ท่านหนึ่งเขาตกปลาด้วยเหยื่อสดนะ
ไข่ไก่ครับ
เขาบอก ตอกไข่เข้าไป เนี่ยนะตอกไข่ ไข่กับตับหมูนะ ไข่แล้วก็ตับหมูนะครับ นี่นะขยำขยำขยำเข้าให้เข้ากันเลยนะนั่นเก่งเนาะ เราเราซื้อตับหมูมาแล้วก็อกไก่นะครับ เราจะผสม ผสมไข่ไก่นะทุกคน นี่ ผิดพลาดประการใดขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับว่านี่เป็นการตกเหยื่อสดครั้งแรกของเรา เปลี่ยนแนวบ้าง เผื่อคนดูเบื่อนะครับ ฮะต่อเข้าไปเลย ต่อเข้าไปเลย ขยี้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  นี่ขยี้นะ โอเค อ่ะ
ตับหมูครับ
ตับหมูนะ ผสมไข่ไก่นะน้องเก่งเนาะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคไม้แรกเราจะลงตรงนี้นะข้างหน้าเรานี่นะโอเคจะอะไรน้องเก่ง มาน้องเก่งนะครับ มาดูกันเหยื่อสดเราเป็นไง ปลาแล้วหนึ่งไม้ มามา ดูกัน เป็นไงมัน ชุบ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 เพื่อความนัว นี่ ตับหมูกับไก่อกไก่นะชุบไข่มาลุ้นกันเราจะได้ตัวไหมตกชะโด นี่ มันจะเดินไปทางไหน
ตรงนี้พี่
นี่ละ นี่พี่จะเอาไปนี่ นี่นะทุกคน โอเค เลือกไปเพื่อนเลย โอเคครับผม ไปตอนนี้เราก็ ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มานั่งเฝ้ารอกัน มีตัวไหม นะ ถ้ามีรู้เรื่องเลย ไปนั่งยาวๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับผมเรามาถึงหมายต่อเก้าโมง ตอนนี้ยังเงียบอยู่เลยครับผมปลายังไม่กัดเลย ยังไม่มีอาการนะครับผมแต่ปลาก็ขึ้นจิบเรื่อยๆนะ นะลองสู้อีกสักหน่อยครับผม ไม่แน่เราอาจจะได้เจอสัตว์ประหลาดนะครับ ไปเดี๋ยวถ้ากินเดี๋ยวจะตัด คลิปมาให้ดูนะครับผม